สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้า กับช่อง Lady and Baby อีสานจ้า จากคลิปเก่าที่เฮาไปตกปลามานะจ้า คลิปก่อนหน้านี้เฮาไปตกปลาได้ปลามาจ้า บัดทีนี้ก็สิพามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้า มาเบิ่งเนาะจ้าว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังกิน เมนูของเฮาก็สิเฮ็ดลาบปลาจ้า แล้วก็เฮาก็สิเอากระดูกปลาเนี่ย หัวปลาเนาะจ้า ไปต้มยำ ได้โบนัสจ้า ได้ไข่ปลาพร้อมเด้อจ้า บัดทีนี้เฮาก็สิได้เฮ็ดหมกปลา หมกไข่ปลานะจ้า มาจ้า มาเบิ่งนำกันจ้า ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่ขั้นตอนเนาะจ้า ปลาเฮาหนัก 1.8 กิโลจ้า จ้า โลกับ 8 ขีดเนาะ นะจ้า ปลาเฮาตกมาได้เมื่อวานนี้ เดี๋ยวสิไปขอดเกล็ดเนาะจ้า เดี๋ยวไปขอดเกล็ดข้างนอกบ้าน แล้วก็ว่าสิหั่นแล่เนาะจ้า แล่เนื้อ แล้วก็เฮ็ดลาบเนาะ ไปจ้า ไปเบิ่งกัน จ้า บ่ได้เอาเขียงออกมานำ ขอดเกล็ดในบ้านมันสิกระดอน เอ้ย เอามาขอดเกล็ดนอกบ้าน จ้ะ ขอดเกล็ดแล้วแล้วเนาะ บัดทีนี้ ไปแล่เนื้อกัน แล้วเราจะต้มน้ำซุปไว้ก่อนนะจ๊ะ ข่า ตะไคร้ ตะไคร้แช่แข็ง ข่าตะไคร้แช่แข็ง ใบมะกรูดแช่แข็งจ้ะ อยู่เมืองนอกจั่งซี้ละ มันก็หาของสดกินคือบ้านเฮายากอยู่ ต้องแช่แข็งไว้ ถ้าแต่มันสิเน่าสิเสียจ้ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิต้ม เวลาเฮาแล่เสร็จ เฮาก็จะมีเนื้อ มีกระดูก มีหัว ส่วนที่เฮาบ่ได้ใส่เฮ็ดลาบนะจ๊ะ เฮาก็สิเอามาใส่ต้มน้ำซุปสดร้อนๆ โอเค จ้ะ สวนเฮา สวนผักเฮาจ้า ปลาไข่ ไข่เต็มท้องเลยพุ้นน่ะ จะโดนหมกไข่ปลาพร้อม ปลาอันนี้เขาเจ้า คันเฮาตกได้เขาเจ้าบ่ให้เอาลง บ่ให้ปล่อยจ้ะ แม่นพวกที่ตกปลาเป็นกีฬากะคือกัน ต้องเอาไปถิ่มทางอื่น คันบ่เอาไปกิน เพราะว่าบ้านเขาเจ้าบ่ให้เอากลับลงไปนะจ้ะ มันบ่แม่นปลาท้องถิ่นของอยู่นี่ว่าซั่น สิแล่เอาเนื้อปลามาลาบจ้ะ แล่ก็บ่เก่งดอก ปกติอยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ด มีแต่ผู้อยู่บ้าน มีแต่พี่อ้าย มีแต่แม่ มีแต่เอื้อยเฮ็ดให้กิน ก็แล่ตามมีตามเกิดเจ้าของนี่ล่ะเด้อ พอเฮ็ด พอได้กิน บ่แม่นเฮ็ดเก่ง เฮ็ดกินได้ หาบ่ได้ หาอยู่หากินได้ จกไข่มันออกกันเด้อ ไข่หลายหลายพุ้นน่ะ ปลาเบิดโตมีแต่ไข่ สิได้หมกไข่ปลาพร้อม หมกไส้ปลา หมกไข่ปลานี่ โอ้โห ไข่ปลา นะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน นี่ ลาบเฮาจ้า ลาบปลา ลาบปลาคาร์ฟเฮาจ้า มา มาค่ะที่นี่ กินข้าวเที่ยงนำกัน บ่ได้ให้เบิ่งเด้อ กล้องตั้งบ่อันนี้จ้ะ กล้องตั้งบ่ถึงมุม ก็เลยบ่เห็นอาหาร แล้วสิขอตัวกินข้าวก่อนจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย